สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพานะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า Portable DVD Player นะครับ คนไทยเราก็จะเรียกว่าเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพาแบบมีจอนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาด เก้าจุดห้า นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ ที เอฟ ที แอล ซี ดี High Definition นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นยี่ห้อ WORLDTECH นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับยี่ห้อครับ WORLDTECH นะครับเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพานะครับ ตัวนี้เสียบ เอส ดี card ได้เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์เพลงจากแผ่นลง ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูในส่วนของเมนูต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนู Stop อันนี้ก็เป็นเมนู Play นะครับ Play Stop ตรงนี้ก็เป็นเอาถาดออกนะครับ ถ้าเลื่อนมาทางนี้ ถาดก็จะเด้งขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ถาดก็เด้งขึ้นใส่แผ่นลงไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดหรือว่าปุ่ม power off power on นะครับ ตรงส่วนเส้นสีเหลืองๆก็จะเป็นปุ่ม เอ วี out แล้วก็ audio นะครับคุณผู้ชมครับ มันมีสองช่องนะครับ เดี๋ยวผมซูมมาให้ดูก่อนมี เอ วี in กับ เอ วี out นะครับ เส้นสีเหลืองๆนะครับตรงนี้เป็น เอ วี in นะครับนำสัญญาณเข้าเครื่องแล้วออกจอได้ ตรงนี้เป็น เอ วี out ต่อออกจอทีวีได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณเสียงนะครับ หรือว่าช่องช่องเสียบหูฟังนะครับคุณผู้ชมครับอ่าตรงนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ เสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดปุ๊บเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ WORLDTECH นะครับ เป็นยี่ห้อ WORLDTECH นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงให้ดูเลยนะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้ครับนี่ครับ ยู เอส บี เสียบเข้าตรงข้างๆ ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ดันให้แน่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ เสียบถูกทางไหมเนี่ยเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่ารีวิวคนเดียว อ่า เสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบสีแดงๆขึ้น มันก็เริ่มอ่านนะครับ มันขึ้นว่า waiting แล้วนะครับ นี่ครับ มันมีรายชื่อเพลงขึ้นมา นี่ครับ มันก็เล่นอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับ ให้ฟังนานไม่ได้ครับ ติดลิขสิทธิ์นะครับ เพลงเพลงไทยเรานะครับ ไม่ว่าไทยหรือฝรั่ง ก็จะติดลิขสิทธิ์ทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นจะให้ฟังแบบนี้อ่าให้ฟังแบบฟังแป๊บเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า stop นะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับ stop แล้วก็ถอดออกได้เลยนะครับ ทีนี้ ก็มาดูการเล่นแผ่นนะครับอ่าเลื่อนมาทางด้าน ซ้ายมือเด้งขึ้นมาอ่าเป็นแผ่น ซี ดี Audio นะครับ ให้ฟังได้ไม่นานนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ ใส่ม้วนใส่แผ่นเข้าไปมันก็จะขึ้นคำว่า loading แล้วก็รอสักครู่นะครับ Sisaket Channel กำลังทดสอบเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ WORLDTECH นะครับ ขนาดจอ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ จอ เก้า นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับมาแล้วขึ้นคำว่า ซี ดี มันเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ เล่นเพลงแล้วกด next ไป เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ถ้าฟังนานๆอ่านแผ่นดีมากครับ อ่ากด next ไป อ่านี่ครับ บ่งบอกให้รู้ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ซี ดี Audio ครับ อ่าปึ๊บ ทีนี้ก็มาฟัง เอ็ม พี สาม กันนะครับ เอ็ม พี สาม ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ แผ่นอ่า เอ็ม พี สาม นะครับ แผ่นนี้ผมจะลองให้ครบทุก format เลยนะครับของ ซี ดี อันนี้ เอ็ม พี สาม นะครับ ขึ้นคำว่า loading อยู่นะครับ อ่า เมื่อมัน loading เดี๋ยวมันจะมีไฟล์เพลงขึ้นมานะครับคุณผู้ชมนี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วนะครับ อ่า เล่นอัตโนมัติด้วยนะครับ นี่ครับ รายชื่อเพลงนะครับ อ่า ผมจะกด next ผัดถัดไปเลยนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ กรณีที่เราเล่นเพลงใน อ่า เพลงที่มีลิขสิทธิ์มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่า ให้เล่นให้รู้ว่าเล่นได้ปกติก็พอนะครับ ผมจะเปิดถาดแล้วก็ลองแผ่นต่อไป ซี ดี Audio ผ่านไปนะครับ เอ็ม พี สาม ผ่านไปทีนี้ก็เป็นแผ่น วี ซี ดี นะครับ มาดูกันแผ่น วี ซี ดี นะครับ อ่านแผ่นดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมันก็จะหมุนมองเห็นตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมองเห็นแผ่นหมุนอยู่ข้างใน บ่งบอกว่าการอ่านแผ่นนี้ดีเยี่ยมเลยครับสำหรับเจ้า WORLDTECH ตัวนี้นะครับ WORLDTECH Portable ดี วี ดี นะครับ หรือว่าเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพานะครับ Portable DVD Player ครับตัวนี้ยี่ห้อ WORLDTECH นะครับ
แกออกมาแล้วนี่
นี่ครับ
ฉันอยู่โรงงานร้าง
โอ้แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงเอาไว้ให้ลูกดูการ์ตูนครับ ลูกจะได้ไม่ติดมือถือนะครับคุณผู้ชมครับ
แกต้องการอะไร
เอาเครื่องนี้ละครับ
ฉันอยู่กับตำรวจ
ไปดูเลยครับคุณผู้ชมครับ
มีข้อเสนอให้
เอาไปเปิดการ์ตูนให้ลูกดูครับ
ฉันจะส่งแกทั่วไป
ลูกก็จะเลิกดู โทรศัพท์มือถือได้นะครับ เนื่องจากเราเปิดการ์ตูนให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ
เสียสิ่งได้ยังไงวะ ตามแผนเราต้องแอบเข้าไปโดยที่ไม่มีใครเห็นเข้าใจไหม
แหมสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ลอบเข้าไปด้านข้างหรือด้านหลังไม่ใช่หน้าถ้ำเสือแบบนั้น
ลืมคู่มือตำรวจซะนี่มันจะถ่วงเวลาได้นะ
อ่ะนี่ครับคุณผู้ชมครับ
อะไรเหรอ
ความอยากรู้ของตำรวจ
ภาพความคมชัดนี่ถือว่าชัดเจนนะครับชัดเจนดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจคนนั้นเป็นใคร เออคำตอบเดียวที่ฉันได้ที่นี่ก็คืออืมอืมอืมนี่เขาพูดไม่ออกเหรอไปซะสิฉันต้องการมันเป็นไม่ใช่ศพของมัน
อ่าชัดเจนดีทีเดียวครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นภาพยนตร์แบบนี้นะครับ เราทดสอบแบบนี้นะครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์เหมือนเพลงนะครับ แต่ถ้าเพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์เลย ถ้าเป็นภาพยนตร์นะให้ดูยาวนานได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ออกท่าฮาดี
จอขนาดเก้าจุดห้า
ไม่เคย ซ้ำไป
นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะครับ
เก็บ ฉันรู้ที่ซ่อนระเบิดนะ
นี่ครับ
ถ้าขาดฉันนายไม่เจอแน่
สวยงามครับคุณผู้ชมอ่ะแผ่น วี ซี ดี ผ่านไปนะครับ ต่อไปก็เป็นแผ่น ดี วี ดี นะครับ ผมทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ทั้งแผ่น ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี อ่า แผ่นส่วน ยู เอส บี ตรงนี้ก็เสียบให้ดูแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แผ่น ดี วี ดี นะครับทีนี้ ก็ขึ้นสถานะนะครับกำลัง loading อยู่นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ แม่อ่านแผ่นดีทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ WORLDTECH Portable DVD Player นะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ WORLDTECH Portable DVD Player นะครับ หรือว่าเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพานะครับ คุณผู้ชมครับ ดี วี ดี พกพายี่ห้อ WORLDTECH นะครับ อ่านแผ่นดีทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี แล้วก็ ดี วี ดี แล้วก็ที่สำคัญเสียบ ยู เอส บี นะครับ ฟังเพลงได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เมื่อมันขึ้นเมนูมาแบบนี้ให้เรากดปุ่มโอเค หรือปุ่มตกลงตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะครับ วงกลมตรงนี้ก็มันจะเป็นการกดเพื่อให้เล่นให้เพลย์ภาพยนตร์นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ อ่านแผ่นดีทีเดียวครับ WORLDTECH ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ สินค้ามือสองนะครับ คุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นำมาเสนอขายสู่คุณผู้ชมสู่คุณผู้ฟังนะครับ ตัวนี้นี่ครับใช้อะแดปเตอร์นะครับ เสียบไฟนะครับ คุณผู้ชมครับ แบตเตอรี่น่าจะไม่เก็บแล้วนะครับ หรือเก็บหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับอ่าเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้แล้วนะครับนี่ผมผมลองเปิดแผ่น ดี วี ดี เอาผมจะลองนะครับ ถ้าถอดตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าแบตเตอรี่เก็บนะครับ มันก็จะไม่ดับนะครับ ผมจะลองถอดนะครับ อ่าดับนะครับ ผมถอดนี่ออกมาดับก็แสดงว่าแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟนะครับอ่าเสียบเข้าไปใหม่ อ่า อ่า อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ไม่เก็บนะครับ หรือว่าก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันนะครับ ว่ามันเพิ่งมันเพิ่งเสียบชาร์จ หรือยังไงไม่แน่ใจเอาแต่ผมตีเป็นว่า ผมบอกคุณผู้ชมว่าแบตเตอรี่ไม่เก็บก็แล้วกันนะครับ แต่เก็บไม่เก็บก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเสียบนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มา เจ้าของเดิมบอกว่าเก็บไว้นานแล้วไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ชาร์จเลย เพราะฉะนั้นมันก็อาจเป็นไปได้นะครับ อาจจะเก็บหรืออาจจะไม่เก็บก็ได้ แต่ว่าผมจะตีเป็นเครื่องที่ไม่เก็บไฟนะครับ คุณผู้ชมครับเออไม่เก็บแบตก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ พอเรา เสียบปลั๊กแบบนี้มันก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเสียบ ยู เอส บี อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับเอาเอาอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ยู เอส บี เสียบให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับ เมื่อเสียบเข้าไปมันจะขึ้นไฟติดแบบนี้ แล้วมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ waiting นะครับก็คือรอนะครับนี่ พอมันสัญลักษณ์เพลงมามันก็เล่นอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับแต่ให้ฟังนานไม่ได้นะครับมันติดลิขสิทธิ์ครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่านดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกับจอ เก้า นิ้วนะครับเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ WORLDTECH นะครับหรือว่า Worldtech Portable DVD Player นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ